มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้ง นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้ง นายกสภามหาวิทยาลัย และกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมี ศาสตราจารย์ ดร.สมบูรณ์ สุขสำราญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมด้วย คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ เข้ารับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้า แต่งตั้ง ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งแถลงนโยบายหรือทิศทางการดำเนินงานของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในการนี้มีนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา แขกผู้มีเกียรติ และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีที่ห้องประชุมแคแสด อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ สุขสำราญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กล่าวในพิธีว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นหนึ่งใน 38 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ส่งเสริม สนับสนุนจากสถาบันพระมหากษัตริย์ สะท้อนผ่านนามพระราชทาน ราชภัฏ อันมีความหมายว่าคนของพระราชา แสดงให้เห็นถึงความไว้วางพระราชฤทัยให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาประเทศชาติ ประดุจข้าราชบริพารใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท สภามหาวิทยาลัยมีความมุ่งมั่น และมีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสนองตอบพระราชปณิธานแห่งองค์พระมหากษัตริย์ จะร่วมขับเคลื่อนเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยอย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งในเชิงนโยบาย และการกำหนดทิศทางเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา การวิจัย การให้บริการทางวิชาการแก่สังคม การผลิตและส่งเสริมวิทยาฐานะครู การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งยินดีรับฟังทัศนะอันเป็นประโยชน์ โดยมุ่งเน้นเพื่อการพัฒนาองค์กรแห่งนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้า และพัฒนาไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ในนามของมหาวิทยาลัย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีจะร่วมเป็นเครือข่าย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนา ให้สอดคล้องดังปรัชญาของมหาวิทยาลัย ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปฏิบัติภารกิจบนพื้นฐานแห่งความรับผิดชอบต่อสังคม
เราจะมอบของที่ระลึกตามลำดับตัวอักษรของแต่ละคณะนะคะ
หนึ่ง ขออนุญาตมองกล้องครับ
เพื่อความเรียบร้อยค่ะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
ขอบพระคุณครับ
นำทีมโดยอาจารย์รังสรรค์ผลสำคัญอ่านว่างได้บริเวณ
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
ด้านหน้าห้องประชุมค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะออกมาจากห้อง
เรียบร้อยครับ สองสามครับอีกรูปครับ หนึ่งสองสามขอดูครับ
ไปนะคะจะเป็นสำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณสันตินันตะสุวรรณนะคะเป็นตัวแทน